นี่ก็มีเทพเจ้า ลิงเทพเจ้างัว ข้างบนก็เป็น เขาคิชกูฏ กุฏิของพุทธเจ้า เป็น สถานที่เรามองเห็น กุฏิมูลคันธกุฎี ของพุทธเจ้า บนยอดเขาคิชกูฏ มหานคร ราชคฤห์ อากาศร่มรื่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
बाम देना बाबा।
बाम नहीं अभी है।
अभी नहीं है।
महाराजा बाम, महाराजा बाम ना है।
ขอยาบามกาหม่อง
बाम बड़ी चीज, बढ़िया चीज है।
ข้างบนก็ เป็น มูลคันธกุฎีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บนยอดเขาคิชกูฏ มหานครราชคฤห์ เป็นสถานที่ร่มรื่น
बाबा।
ว้าว
बढ़निया बाबा।
เออจำปาจำเมลีปาจำเมลี ก็เป็น ทางเดินขึ้นไป บน คิชกูฏ ที่ทางก็เดิน สบาย แต่ก็ เหนื่อยพอสมควรประมาณ กิโลหนึ่งนะประมาณ เส้นทาง เดินขึ้นไป
ท่านนะ ท่านนิมนต์นะ ท่านตรงกลางฮะท่านตรงกลาง
เดี๋ยวอะไร อ้าวเซลฟี่
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามมองกล้องครับ
อีกอัน
หนึ่งสองสาม
นี่เป็นที่ พระเทวทัตกลิ้งหินใส่พระพุทธเจ้า
โอ้โห
เพื่อจะปลงพระชน
ฉันถ่ายเกือบจะดีทั้งนั้นเลย ไม่ถ่ายตึกบนเข้าให้เลย
แต่ว่าพอ
โอ้โห
กลิ้งลงมานี่หินมันก็กระทบ
ถ่ายรูปให้เวนถ่ายรูปให้เวน
ก็เลยทำให้ กระเด็นใส่พระบาทของพระเจ้าทำโลหิตห่อครับ ฉะนั้นกรรม5อย่างห้ามทำคือฆ่าบิดาฆ่ามารดาฆ่าพระอรหันต์ ทำสงฆ์ให้เตะกันและทำโลหิตุบาท กรรม5อย่างนี้จะเป็นกรรมหนักที่สุด ส่วนกรรมเบาก็เดินขึ้นไปข้างบน
กำเบาเนี่ย กำเบาต้องเดินข้างบน สัญญาไม่มีแล้ว
อันนี้เป็นถ้ำที่ พระโมคคัลลานะอาศัยไม่ใช่ถ้ำกาลศิลา กาลศิลาอยู่ถ้ำภูเขาอิสิคิลิ อ๋อ สาธุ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  นะครับ
มือไม้อ่อนเลยนะ
อ่อนใช่
ข้าลงไหมข้าลงไหม
เอาขาลงวางพ่อไป
ถ้าลงไว้
เดี๋ยวก็พนักกัน เดี๋ยวพี่มีวันกรุ๊ป
ไปข้างบนก่อน
เดี๋ยวกรุ๊ปใหญ่เข้ามา ก็ ปกติก็ได้เหงื่อเหมือนกันนั่นเนี่ย
อันนี้ฝนมันตกเหงื่อไม่ออก
ฝนมันตก เหงื่อไม่ออกเลย
ชุ่มแล้ว
สุดยอด
คุณด็อกเตอร์ครับ
สุดยอด ยอดเขาคิชกูฏ
อันนี้ปลาตามต่อ อันนี้สอง นี่ทำอะไร
อันนี้ถ้ำสุกลขาตา เป็นถ้ำที่
รอฟังบรรยายก่อน
เขามาจองพื้นที่แล้วเนี่ย
เราก็พักไว้ก่อน
เป็นถ้ำที่
เราบรรยายก่อนก็ได้
พระสารีบุตรได้มาสำเร็จอรหันต์ ที่ถ้ำนี้ หลังจากที่บวชมา15 วันครับ ท่านก็ได้ มาที่นี้พระพุทธเจ้าก็ประทับนั่งตรงนี้ แล้วก็ ลูกหลานของท่านน่ะทีฆนขะ ได้ตามมาว่าคุณลุงเนี่ย ทำสิ่งนี้ข้าพเจ้าไม่ชอบใจ พระพุทธเจ้าก็ได้แสดง เวทนาปริคหสูตร พูดถึงเรื่องสุขเวทนา ทุกขเวทนา แล้วก็ไม่สุขไม่ทุกข์ ทำให้พระสารีบุตรสำเร็จอรหันต์ คุณตาเซลฟี่ก่อนเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวคณะอื่นเข้ามา ถอดหมวกมาถ่ายรูปให้ตา นี่เป็นสถานที่สำคัญที่พระสารีบุตร สำเร็จเป็นพระอรหันต์